สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำเครื่องดื่มเย็นๆมาฝากค่ะ นั่นก็คือ นมเย็น เพื่อนๆสามารถดัดแปลง ใส่น้ำหวานสีสันตามชอบใจเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้จะชงสำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะคะ หรือว่าแก้วที่เขาขายเป็นแก้วสูงค่ะ โดยส่วนผสมนะคะก็จะมีหลักๆด้วยกัน 4 อย่าง เป็นน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยนะคะ สามารถดัดแปลงสีได้ตามชอบใจเลยค่ะ วันนี้นำสีแดงมาใช้ก็จะทำเป็นนมเย็นค่ะ แล้วก็มีนมข้นหวาน นมสด แล้วก็นมข้นจืดค่ะ แค่นั้นเอง เริ่มต้นนะคะก็ใช้นมสดค่ะที่ 100 ml ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของนมข้นจืดนะคะ อันนี้สามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เป็นคาร์เนชั่นหรืออะไรก็ได้ เราจะใช้ที่ครึ่งหนึ่งของนมสดนะคะ ก็คือ 50 ml ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะใส่เฮลซ์บลูบอยค่ะที่ 50 ml เหมือนกัน เพื่อนๆสามารถปรับอัตราส่วนได้ตามที่เราชงได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่นมข้นหวานค่ะที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งสูตรนี้เราจะทานกับน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นเราจะผสมให้เขามีความเข้มข้นนะคะ แล้วเราก็เตรียมน้ำแข็งใส่แก้วไว้เลยค่ะ สามารถชงเป็นแก้วเล็กๆ แล้วก็แบ่งใส่หรือว่าชงเสร็จแล้วแช่ในตู้เย็น พอเวลาเราจะทานก็เอามาใส่กับน้ำแข็งก็ได้ค่ะ จากนั้นเรามาทำฟองนมกันนะคะ สำหรับบางคนที่ไม่ทานฟองนมก็สามารถโรยด้วยนมข้นจืดได้เลยข้างหน้า แต่วันนี้เราจะทำเป็นฟองนมก็ใช้เครื่องปั่นมือค่ะ ตีให้เขาฟูเป็นฟอง แล้วก็โรยหน้าเครื่องดื่มก็จะได้นมเย็น อร่อยๆทานแล้วค่ะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับสูตรนี้จะชงแก้วเล็กๆแบบนี้ได้3แก้ว หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะชงเป็นแก้วยาวที่สำหรับทำขาย ก็ใช้อัตราส่วนนี้ได้เหมือนกันค่ะ แก้วที่ 22 ออนซ์ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ